ปัญหาการนอนไม่หลับเรื้อรัง ส่งผลกระทบต่อสุขภาพระยะยาว โดยเฉพาะกับกลุ่มผู้สูงอายุที่จะได้รับผลกระทบทั้งทางร่างกาย อารมณ์ และสมอง เมื่อนอนไม่หลับ เรามักจะหาวิธีจัดการปัญหาด้วยการข่มตาให้หลับ หรือหากิจกรรมต่างๆ มาช่วยการนอน แต่วิธีเหล่านั้นจะถูกต้องเหมาะสมหรือไม่ และเทคนิคจัดการปัญหานอนไม่หลับคืออะไร ไปฟังคำแนะนำจากอาจารย์แพทย์หญิงปุณฑริก ศรีสวาท จิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอน จากศูนย์นิทราเวช โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ใน How to สมองใสใจสบาย EP นี้กันเลยค่ะ
การนอนนะคะเขาก็จะมีผลกับสมองตั้งแต่ในเรื่องของการเก็บขยะต่างๆนะคะ เวลาเราหลับลึกเนี่ยร่างกายเราเนี่ยก็จะมีการเก็บขยะต่างๆ ทั้งจากร่างกายส่วนต่างๆ แล้วก็เก็บขยะที่อยู่ในเซลล์สมองของเราด้วยนะคะ พวก free radical อนุมูลอิสระต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นระหว่างการทำงานระหว่างวันนะคะ ก็จะถูกเก็บไปเวลาที่เราหลับลึกนะคะ 2 คือการหลับในช่วงหลับฝันนะคะ หรือว่าบางทีเราเรียกว่าเป็น REM sleep หรือ REM sleep เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการหลับที่ช่วยในเรื่องของเราเรียกว่าเป็น memory processing นะคะ เขาจะเก็บความจำระยะสั้น เป็นความจำระยะยาวนะคะ โดยสมองเขาก็จะเลือกนะคะว่าความจำไหนควรจะถูกเก็บไว้ ความจำไหนก็ถูกหายไป ถูกทำให้หายไปนะคะ อย่างเช่นความจำที่ผูกโยงกับอารมณ์ที่เยอะๆเนี่ยค่ะ บางทีมันจะถูกเก็บเอาไว้มากกว่าความจำที่ไม่ค่อยมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเกิดขึ้นในช่วง REM sleep นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของความเครียดนะคะ แล้วก็สุขภาพจิตนะคะ เราก็จะพบว่าเวลาเรามีความเครียดอะไรเยอะๆเนี่ยบางทีไปนอนแล้วดีขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เราหลับฝันเนี่ยค่ะ สมองเขาก็มีหน้าที่ แยกนะคะ ระหว่างเนื้อหาที่เกิดขึ้นกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เวลาเราไปเจอเรื่องอะไรมามันจะแบบมาเกาะกันไว้อย่างนี้ เวลาเราหลับฝันเนี่ย ความฝันเขาจะแยกสิ่งเหล่านี้ออกจากกันนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเก็บเอาไว้แต่เนื้อหานะคะ อารมณ์ก็จะเบาบางลง สังเกตว่าเวลาอกหักนะคะ ผ่านเวลาไปนานๆขึ้นนะคะ แล้วก็จะจำได้แค่ว่า โอ้ เราอกหักแหละ แต่ว่าอารมณ์มันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่าจริงๆแล้วการนอนเขาช่วยจัดการความเครียดให้เรายังไงได้บ้างค่ะ ช่วงเวลานอนไม่หลับเป็นช่วงเวลาที่ทรมานมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็จะพยายามบังคับตัวเองให้หลับนะคะ ซึ่งปรากฏว่าการบังคับตัวเองให้หลับเนี่ยยิ่งทำให้การนอนไม่หลับเนี่ยยากขึ้น การนอนไม่หลับเนี่ยแย่ลงนะคะ ยิ่งเราฝืนข่มตาตัวเองมากเท่าไหร่นะคะ การนอนไม่หลับก็จะยิ่งแย่ลงเท่านั้นนะคะ เรื่องนอนเนี่ยค่ะเป็นเรื่องหนึ่งที่สอนให้เรารู้ว่าความพยายามไม่การันตีความสำเร็จนะคะ ก็จะชอบพูดเล่นๆกับคนไข้ค่ะว่าเนี่ยจริงๆแล้วนะการนอนเนี่ยเหมือนการลืมนะคะเหมือนเราพยายามลืมใครสักคนนะคะ ลืมไม่ได้เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ายิ่งเราพยายามลืมเท่าไหร่เราจะยิ่งจำมากขึ้นเท่านั้นนะคะ การนอนเป็นแบบนั้นนะคะ ยิ่งไปพยายามกับเขามากเท่าไหร่เนี่ยเราจะยิ่งทำไม่สำเร็จมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าการนอนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับความผ่อนคลาย เขาจะมาด้วยกันนะคะ เวลาที่เราผ่อนคลายนะคะ เราก็จะนอนหลับได้ดีนะคะ อย่างเวลาเราเข้าสปาไปนวดนะคะ หรือว่าเราอ่านหนังสืออะไรที่ผ่อนคลาย ฟังเพลงทำอะไรเบาๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากนอนได้ดีนะคะ เราก็จะต้องพาเพื่อนการนอนมาด้วยก็คือการผ่อนคลายนะคะ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องพยายาม อันนึงที่เราจะเจอเลยก็คือเมื่อคนไข้นอนไม่หลับนะคะ หรือว่าหลายๆคนนอนไม่หลับนะคะ เหมือนสมัยเด็กๆเลยค่ะ เวลาบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเนี่ยเมื่อคืนนอนไม่หลับนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกว่างั้นคืนนี้ก็นอนเร็วขึ้นสิไม่ได้นะคะ อันนี้ยิ่งทำนะคะ การนอนไม่หลับเราจะยิ่งแย่ลงนะคะ การนอนที่ดีนะคะ แล้วก็ควรจะเข้านอนเวลาเดิมนะคะ แล้วก็ตื่นนอนเวลาเดิมนะคะ หลายๆคนที่นอนไม่หลับเนี่ยจะพยายามใช้เวลาบนที่นอนมากขึ้นนะคะ เพื่อให้เราเพิ่มโอกาสเขาจะรู้สึกว่าเขาจะเพิ่มโอกาสในการนอนหลับนะคะ แต่กลายเป็นว่ายิ่งทำเนี่ยจะยิ่งแย่ลงนะคะ เพราะร่างกายเนี่ยมันจะไปจำนะคะ ว่าเตียงเนี่ยไม่ได้มีไว้นอนนะคะ ไม่ได้มีไว้หลับ แต่มีไว้สำหรับ ฝืนตัวเองค่ะ มีไว้สำหรับนอนพลิกไปพลิกมา มีไว้นอนคิดนู่นคิดนี่นะคะ แล้วก็จะยิ่งทำให้การนอนไม่หลับเนี่ยแย่ลงมากขึ้น ทำให้ร่างกายเนี่ยเขาจำว่าอยู่บนเตียงเนี่ยอุทรมานเหลือเกินนะคะ นอนไม่หลับสักทีนะคะ ขึ้นเตียงทีไรเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกข์ทรมานนะคะ ดังนั้นเนี่ยให้อยู่บนเตียงเมื่อหลับ ถ้าไม่หลับอย่าอยู่บนเตียงนะคะ ถ้านอนไม่หลับ 15 นาที 30 นาทีแล้ว อันนี้ให้ลุกนะคะ ลุกไปทำอะไรเบาๆ จนรู้สึกง่วงจะหลับแล้วค่อยกลับขึ้นมานอนบนเตียงอีกทีหนึ่งค่ะ จะแนะนำว่าในห้องนะคะ อยากให้มีมุมเล็กๆสักมุมหนึ่งนะคะ เป็นมุมที่เรา จัดไว้เป็นมุมที่เราเห็นแล้วรู้สึกว่าเราผ่อนคลายเวลาใช้เวลาอยู่มุมนี้นะคะ มุมนี้ก็อาจจะเป็นเก้าอี้นะคะ ที่นั่งสบายๆสักหนึ่งตัว มีผ้าห่มสักผืนนะคะ โต๊ะอ่านหนังสือกับโคมไฟอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เห็นแล้วจะรู้สึกว่าอยากทิ้งตัวลงไปจังเลยนะคะ มุมนี้เราเรียกว่าเป็นมุมสงบนะคะ เป็นมุมเอาไว้สงบจิตสงบใจของเราเวลาเรานอนไม่หลับ เวลานอนไม่หลับก็แนะนำให้ลุกไปใช้เวลาอยู่ที่มุมนี้นะคะ ทำอะไร อ่านหนังสือ ฟังเพลงนะคะ ฟังเสียงลม เสียงฝน สวดมนต์ก็ได้ถ้าชอบนะคะ keyword ของกิจกรรมช่วงนี้นะคะ คือคำว่าผ่อนคลาย ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะคะ บางคนก็อาจจะเล่นโยคะก็ได้เหมือนกันนะคะ ทำแล้วอารมณ์ใจคอเบาๆลงดีขึ้น สงบมากขึ้นนะคะ จะไม่ค่อยแนะนำให้ดูทีวีดูซีรีส์หรืออะไรที่ไปกระตุ้นสมองเขาในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าจะยิ่งทำให้กลับเข้าสู่การนอนได้ยากขึ้นอีกค่ะ อย่างที่บอกเลยว่าเตียงเนี่ยมีไว้สำหรับหลับ ถ้าไม่หลับอย่าอยู่บนเตียงใช่ไหมคะ คืออันนี้มันมีเหตุผลมาจากว่ามันมีเบื้องหลังเป็นเรื่องของทฤษฎีการเรียนรู้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเคยเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ ก็จะเทียบให้ฟังง่ายๆนะคะ เหมือนเวลาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ เวลาเรารับเขาเข้ามาในบ้านแรกๆนะคะ แล้วเราจะพาเขาออกไปเดินเล่นเนี่ย เราก็ต้องฝึกให้เขาอยู่กับสายจูงใช่ไหมคะ สายจูงเนี่ยตอนแรกๆกับเขาเนี่ยไม่ได้มีความหมายอะไร เพราะเขาไม่รู้จัก มันคือเชือกเส้นหนึ่ง มันคือสายจูงเส้นหนึ่ง หนังเส้นหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ว่าเมื่อเขาได้เรียนรู้ว่าพอเราจะพาเขาออกไปเที่ยวเนี่ย เราจะไปหยิบสายจูงใช่ไหมคะ หยิบสายจูงปุ๊บเท่ากับได้ออกไปเที่ยว หยิบสายจูงปุ๊บเท่ากับได้ออกไปเที่ยว ครั้งเนี้ยพอผ่านเวลาไปสักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยพอเราเดินไปหยิบสายจูงเนี่ยเขาไปรอหน้าบ้านละใช่ไหมคะ เพราะเขารู้เขา predict ได้เขาคาดเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ร่างกายเราเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะ อยากให้เตียงเนี่ยเป็นเหมือนสายจูงค่ะ และการไปเที่ยวเนี่ยเหมือนกับการนอนหลับ ดังนั้นเนี่ยพอเห็นเตียงปุ๊บก็จะได้ relate นะคะ หรือว่าเชื่อมโยงกับการนอนหลับ ทีนี้ย้อนกลับมาทำไมเราถึงนอนไม่หลับ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราอยู่บนเตียงแล้วเรามีกิจกรรมอื่น ถ้าเราทำกิจกรรมนั่นนู่นนี่บนเตียงนะคะ ความเชื่อมโยงระหว่างเตียงกับการนอนหลับเนี่ยมันจะหายไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องกลับมาเชื่อมโยงเขาใหม่นะคะ ถ้าไม่หลับนะคะ อย่าอยู่บนเตียงนะคะ เพราะเราต้องการให้เตียงเนี่ยเท่ากับการนอนหลับเท่านั้นค่ะ สมัยเด็กๆเราก็จะได้ยินคำพูดว่า เราควรดื่มน้ำวันละ8แก้วนะคะ นอนวันละ8ชั่วโมงนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรามีจำนวนชั่วโมงการนอนที่แตกต่างกันไปนะคะ เขาบอกว่าจำนวนชั่วโมงการนอนเนี่ยบางคนเป็นคนนอนน้อย บางคนเป็นคนนอนเยอะนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมาจากไหนมาจากกรรมพันธุ์นะคะ กรรมพันธุ์ของเราเนี่ยถ้าเราเป็นคนนอนน้อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ให้มาน้อยนะคะ เราจะไปพยายามนอนเยอะเนี่ยมันก็จะไม่ได้นะคะหรือถ้าเราเป็นคนนอนเยอะนะคะ เราจะไปพยายามนอนน้อยเนี่ยเราก็จะไม่ไหว สิ่งเหล่านี้เหมือนน้ำหนักเหมือนความสูงอย่างนี้เลยค่ะ เหมือนคุณพ่อคุณแม่เราสูง 160 นะคะ เราอยากสูง 180 อันนี้ยากเนาะ ทำไม่ได้นะคะ เหมือนกันถ้าคุณพ่อคุณแม่เราเป็นคนนอนน้อย เราก็มักจะเป็นคนนอนน้อย จำนวนชั่วโมงการนอนเนี่ยโดยเฉลี่ยในวัยผู้ใหญ่นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 6-10 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยู่ในเรนจ์ประมาณนี้ค่ะ เรานอนได้แบบเนี้ยสม่ำเสมอ โดยที่ไม่ได้มีอาการง่วงนอนกลางวัน อย่างเช่นบางคนนะคะ เป็นคนนอน 6 ชั่วโมง ก็ 6 ชั่วโมงต่อเนื่องได้ยาวๆนะคะ โดยที่ไม่มีอาการง่วงกลางวัน บางคนต้องการ 9 ก็อาจจะต้องการ 9 9 9 9 ไปเรื่อยๆ เราหาจำนวนชั่วโมงการนอนของเราเองได้นะคะ ก็คือเป็นจำนวนชั่วโมงการนอนที่สามารถนอนต่อเนื่องได้อย่างน้อย ติดต่อกันอย่างน้อย 2 สัปดาห์นะคะ โดยไม่มีอาการง่วงกลางวันค่ะ นั่นก็จะเป็นตัวเลขที่เหมาะสมกับแต่ละคนแล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็น 8 ชั่วโมงค่ะ เราก็มักจะได้ยินว่า growth hormone เนี่ยจะหลั่งนะคะ เมื่อช่วงเวลาประมาณสัก 4 ทุ่ม ดังนั้นเนี่ย 4 ทุ่มถึงตี 2 ดังนั้นเราก็ควรจะนอนก่อน 4 ทุ่มเพื่อจะเก็บ growth hormone ในความเป็นจริงแล้วนะคะ 70% ของ growth hormone ที่หลั่งต่อวันในร่างกายเนี่ยค่ะ ก็จะหลั่งในช่วงที่เราหลับลึกในช่วงแรกนะคะ ครั้งแรกของการหลับลึกเนี่ย growth hormone ก็จะหลั่งออกมา 70% ดังนั้นเนี่ยถ้าเราหลับลึกนะคะ ไม่ว่าเราจะหลับกี่โมงนะคะ ถ้าเราหลับลึกเนี่ย growth hormone เขาก็จะหลั่งค่ะ ดังนั้นก็จะไม่เกี่ยวกับนาฬิกาบนผนังนะคะ แต่ว่าจะเกี่ยวกับว่าเราสามารถหลับลึกได้ไหมค่ะ ตัวช่วยในเรื่องการนอนตอนนี้มีเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินต่างๆที่เราเห็นนะคะ ตามท้องตลาดนะคะ ตามร้านขายยา ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หรือว่าตามร้านสะดวกซื้อ เราก็จะเห็นมีวิตามินช่วยนอนค่อนข้างเยอะนะคะ วิตามินช่วยนอนส่วนใหญ่นะคะ ก็อาจจะมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์บ้างนะคะ บางตัวนะคะ อย่างเช่นพวกเมลาโทนินนะคะ เมลาโทนินที่เป็น supplement grade หรือว่าเป็นอาหารเสริมนะคะ อันนี้เมลาโทนินก็มีหลักฐานที่ช่วยในเรื่องของการนอนจริงนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนิดหน่อย ก็คือว่าโดสเขาจะต้องไม่สูงจนเกินไปนะคะ ก็อาจจะขอที่ไม่เกิน 5 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ถ้าจะใช้ให้เหมาะสมนะคะ ก็จะใช้ที่ประมาณให้ก่อนนอนประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงก่อนเข้านอนนะคะ 2 ก็คือเป็นพวก Valerian Root หรือสมุนไพรต่างๆนะคะ บางทีก็จะเป็นสารสกัดต่างๆสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเป็นในเกรดอาหารเสริมนะคะ ถ้ามีอย.ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะพอบอกได้ว่าอาหารเสริมชนิดนี้เนี่ยไม่ได้มีอันตรายนะคะ แต่จะได้ประโยชน์หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ ก็แต่ละคนก็จะมีความถูกกับอาหารเสริมแล้วก็ไม่ถูกแตกต่างกันนะคะ ตัวช่วยอื่นๆนะคะ ที่นอกเหนือจากยานะคะ เช่นบางทีก็จะได้ยินเรื่องของการใช้สารสกัดจากกัญชาบ้างนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยหลักฐานทางการแพทย์เนี่ยยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่ยืนยันนะคะ ว่ากัญชาเนี่ยช่วยให้เรานอนดีขึ้นนะคะ หลักฐานทางการแพทย์เนี่ยยังสรุปไม่ได้ค่ะ บางงานวิจัยบอกว่าช่วย บางงานวิจัยบอกว่าไม่ช่วย บางงานวิจัยบอกว่าไม่ช่วยแล้วยังจะเป็นอันตรายอีกนะคะ ก็คืออาจจะทำให้มีอาการหูแว่วภาพหลอนมากขึ้นนะคะ สารสกัดต่างๆเนี่ย กัญชาเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ มีความแปรปรวน มีความผันผวนในเรื่องของสารสกัดที่เป็น active ingredient เนี่ยค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นบางตัวมี THC บางตัวมี CBD นะคะ ซึ่งทั้ง THC แล้วก็ CBD เนี่ย ความสามารถในการช่วยในเรื่องการนอนเขาก็จะแตกต่างกันนะคะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยมี sensitivity มีความไวกับสารเหล่านี้แตกต่างกันนะคะ บางคนได้นิดเดียวนะคะ ก็มีอาการข้างเคียงนะคะ ใจสั่นเหงื่อแตกนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็ ต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าไปใช้เรื่องของกัญชานะคะ ตอนนี้ก็อาจจะต้องรับความเสี่ยงด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ที่ยืนยันว่ามีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการนอนค่ะ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่จะเจอบ่อยในวัยทำงานนะคะ ก็คือจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราก็จะนอนเวลาหนึ่งใช่ไหมคะ เสาร์อาทิตย์เป็นช่วงเอาคืนนะคะ เราก็จะนอนอีกเวลาหนึ่งเป็นช่วงแบบนอนชดเชยเลยนะคะ นอนแทบจะทั้งวันเลยนะคะ บางทีสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่ค่อยแนะนำค่ะ เราจะแนะนำว่าไม่ว่าเสาร์อาทิตย์นะคะ หรือว่าจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ก็อยากให้เข้านอนตรงเวลาตื่นนอนตรงเวลานะคะ ด้วยเหตุผลว่านาฬิกาชีวิตของเราจะได้ไม่แปรปรวนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเวลานอนช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ เหมือนเราบินข้าม time zone เลยค่ะ ทุกเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ ซึ่งพอเรากลับมาวันจันทร์นะคะ เราก็จะเกิดอาการ jet lag นะคะ แล้วก็จะทำให้รู้สึกเหมือนไม่อยากตื่นเลยค่ะ เช้าวันจันทร์ช่างทรมานเหลือเกินนะคะ เพราะว่าคืนวันอาทิตย์เนี่ยเราจะนอนได้ยากนะคะ เนื่องจากว่าเราเปลี่ยนเวลาการนอนเขานะคะ ก็จะทำให้นาฬิกาชีวิตเราแปรปรวนนะคะ มีศัพท์ทางการแพทย์นะคะ เขาเรียกว่า social jet lag นะคะ คือจริงๆไม่ได้ jet lag จริงๆจากการเดินทางแต่ว่าเป็นจากการใช้ชีวิตแล้วก็การดำเนินชีวิตของเราเองที่ทำให้นาฬิกาชีวิตของเราแปรปรวนค่ะ ดังนั้นคำแนะนำนะคะ ก็คือไม่ว่าจะจันทร์ถึงศุกร์หรือว่าเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็อยากให้เข้านอนตรงเวลาตื่นนอนตรงเวลาค่ะ ก็จะมีอาหารบางชนิดนะคะ ที่เขาแนะนำว่าอาหารเหล่านี้ก็อาจจะช่วยในเรื่องของการนอนได้นะคะ มีอะไรบ้าง มีกล้วยนะคะ นมนะคะ โยเกิร์ตนะคะ น้ำผึ้ง ข้าวโอ๊ต ชาคาโมไมล์ แล้วก็พืชตระกูลถั่วนะคะ ถั่วที่จะช่วยเรื่องการนอนได้ดีก็จะมีแอลมอนด์นะคะ พิสตาชิโอ แล้วก็ วอลนัทนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าทานในช่วงก่อนเข้านอนนะคะ ก็อาจจะช่วยให้คุณภาพการนอนดีขึ้นได้ แต่อย่าทานเยอะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าก็อาจจะทำให้ท้องอืด แล้วก็ไม่ย่อย แล้วก็จะเป็นอุปสรรคกับการนอนไปอีกนะคะ อย่างถั่วเนี่ยเขาก็แนะนำว่าไม่เกินแบบ2ช้อนโต๊ะ กล้วยก็ไม่เกิน1ใบนะคะ นมหรือว่าโยเกิร์ตก็ไม่เกิน 250 ซีซี ชาก็ 250 ซีซี ก็ประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงก่อนเข้านอนนะคะ ก็อาจจะช่วยให้เรานอนได้ดีขึ้นนะคะ อย่างเช่นพวกคาเฟอีนนะคะ คาเฟอีนเนี่ยจะแนะนำว่า ไม่ให้รับประทานคาเฟอีนเนี่ยหลังเที่ยงนะคะคำแนะนำโดยรวมเลย เพราะว่าคาเฟอีนเนี่ย เขาอยู่ในร่างกายได้ค่อนข้างนานนะคะ เขากำจัดจากร่างกายได้ค่อนข้างช้า บางคนไวกับคาเฟอีนมากทานนิดเดียวนะคะ ก็นอนไม่หลับแล้วนะคะ อันนี้ก็ขึ้นกับความไวของแต่ละคนนะคะ บางคนก็ทานได้ก็หลับได้นะคะ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คนนะคะนอกจากคาเฟอีนแล้วเนี่ยมื้อเย็นเนี่ยค่ะเขาจะแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด หลีกเลี่ยงอาหารที่มีความมันเยอะ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นอาหารผัดอาหารทอดอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่ย่อยยากในช่วงมื้อเย็น เพราะว่าจะทำให้อาหารเนี่ยตกค้างอยู่ในกระเพาะเราเนี่ยค่อนข้างนาน แล้วก็ทำให้เราเข้าสู่การนอนได้ยาก คือหลายๆครั้งเนี่ยผู้สูงอายุหลายๆท่านจะไม่ได้ทำงานแล้วใช่ไหมคะ ก็จะผู้สูงอายุหลายๆท่านก็จะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกนอนไม่หลับก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปนอนกลางวัน หรือว่านอนไม่หลับก็ไม่เป็นไรก็ เดี๋ยวก็ไปหาวิธีนอนชดเชยเอานะคะหรือว่าพอไม่มีกิจกรรมต่างๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเจอได้บ่อยๆเลยคือผู้สูงอายุหลายๆท่านเนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่บนเตียงเยอะค่ะยิ่งนอนไม่หลับก็จะยิ่งไปพยายามกับการนอนมากขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยคำแนะนำของผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นลักษณะว่าจะแนะนำให้มีกิจวัตรประจำวันที่สม่ำเสมอและเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างแอคทีฟออกไปเจอแสงแดดนะคะ เดินออกไปใช้พลังงานระหว่างวันนะคะแล้วก็นอนเฉพาะช่วงเวลาที่เป็นเวลาที่เราต้องการการนอนจริงๆคือช่วงเวลาการนอนของแต่ละคนบางคนก็อาจจะ4 ทุ่มบางคนก็อาจจะเที่ยงคืนได้หมดนะคะแล้วก็ถ้าตื่นแล้วเนี่ยก็ไม่อยากแนะนำให้ใช้เวลาบนที่นอนนะคะเพราะว่าก็จะยิ่งทำให้ปัญหาการนอนไม่หลับเนี่ยมันเป็นมากขึ้นค่ะ
ติดตาม How to สมองใสใจสบาย ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจสมัครสมาชิกชมรมสมองใสใจสบายได้ที่ Line @healthybrain-mind หรือดูรายละเอียดในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ